สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันกับพ่อใหญ่กับอีหลาอีกคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้มีข่าวๆหยังในแวดวงของหมอลำอาจจะสิได้มานำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนั่นล่ะ
สำหรับมื้อนี้นะคะก็ต้องขอกล่าวแสดงความเสียใจกับแสงทองฟินแลนด์คือเก่านะคะพี่น้อง หลายๆคนที่ได้ติดตามข่าวนะคะก็สิได้ฮู้มาแล้วนะคะว่าเกิดอิหยังขึ้นกับวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ นั่นก็คือรถขนชุดขนอุปกรณ์นะคะของแสงทองฟินแลนด์นะคะได้ไปส้นกับท้ายรถพ่วงแล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ตามช่องต่างๆนะคะ ตามสื่อหลักเพิ่นก็มีการนำเสนอข่าวนี้หลายแล้วนะคะ พี่น้องก็สิได้ติดตามกันอยู่ดอกนะคะ สำหรับอุบัติเหตุเทื่อนี้นะคะพี่น้องได้เกิดความเสียหายขึ้นก็คือว่ามีบุคลากรในวงแสงทองฟินแลนด์นะคะได้ถึงแก่ชีวิตนะคะนั่นก็คือน้องท่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ทำการส่งสการ
ค่ะฌาปนกิจเมื่อวานค่ะ
ฌาปนกิจน้องเป็นที่ เรียบร้อยแล้วแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเว้า
ค่ะ ค่ะ
เรื่อง ความเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็ โอ้ยเว้าแล้วขนคิงลุกเนาะพี่น้อง
ค่ะ
นั่นก็คือ บ่สิเป็นความฝันของผู้ใหญ่บ้านก็ดี หรือว่าความประจวบเหมาะ ซึ่งว่ากันว่า
ค่ะ
มีความเชื่อว่าแพรวพราวแสงทองท้องยามใด ต้องมีคนเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งครั้งแรกกับ
ครั้งแรกก็
น้องนาริตานั่นก็
คือน้องนาริตะคุณแม่เทพนะคะหลายๆคนที่ได้ติดตามแสงทองฟินแลนด์กับสีหูนะคะพี่น้องว่าก่อนที่แม่ของเพิ่นสิได้เสียชีวิตนะคะเพิ่นก็มีการตั้งครรภ์น้องนาริตะนะคะแล้วก็หลังจากที่แม่ของเพิ่นได้เสียชีวิตได้บ่กี่มื้อนะคะน้องนาริตะก็ได้คลอดออกมานะคะแล้วก็ล่าสุดนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ สำหรับงานวันเกิดของน้องนาริตะที่ผ่านมานะคะทางด้านของแพรวพราวเพิ่นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยกับแฟนคลับนะคะว่าเพิ่นได้มีการตั้งครรภ์คนที่2นะคะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้เพศว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะหลายๆคนก็เลยตั้งข้อสังเกตนะคะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นอย่างเวลาแพรวพราวท้องนะคะแต่ละครั้งต้องมีคนเสียชีวิตนะคะอย่างก่อนหน้านี้แม่เทพเพิ่นก็บ่ได้มีอาการที่แสดงออกมาว่าเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยอหย่างเด้พ่อใหญ่นะคะแล้วก็มาเทื่อนี้อีกเนาะค่ะ
ซึ่งแม่เทพเสียแล้วก็ได้2มื้อมั้งแล้วก็ได้คลอดน้องนาริตะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแฟนคลับ FC หลายๆคนก็มองว่า น้องนาริตะนี่คือแม่เทพมาเกิดบ่เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นหน้าตาอุปนิสัยของน้องนาริตานี่ก็มีความ
ค่ะ มีหลายๆส่วนที่คล้ายคลึงกับแม่เทพนะคะ
คล้ายเคียง แม่น
ค่ะ
และซึ่งครั้งนี้น้องท่อนได้เสียชีวิตนี่ก็ แพรวพราวกับทองนี่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนี่เนาะพี่น้องเฮามาฟังความฝันของผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ล่าสุดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะคะพี่น้องว่าเพิ่นได้ฝันนะคะ หลายๆคนได้ฟังแล้วก็สิขนลุกนะคะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องเฮาก็บ่มีอีหยังที่สิสามารถพิสูจน์ได้นะคะหรือว่าเพิ่นอาจสิเป็นห่วงน้องเกินไปคิดนำน้องเกินไปก็เลยเกิดเป็นความฝันก็อันนี้เฮาก็บ่สามารถที่สิตอบได้นะคะ ล่าสุดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะคะว่าเพิ่นได้ฝันว่ารถที่เพิ่นซื้อใหม่กับบอสโจยมนินนี่แหละพี่น้องถึงเป็นรถนอนค่ะเป็นรถนอนนะคะ
รถตู้นอน
แล้วก็แพ้วพ้าวนะคะก็ได้คลอดลูกเทิงรถนะคะ
ในฝันนั่น
ในฝันค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้อุ้มลูกเพิ่นออกมาแต่ว่าพอจะอุ้มลูกขึ้นมาเพิ่นก็ตกใจนะคะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นหน้าของน้องท่อนนะคะ
ผู้เสียชีวิตนั่น
น้องผู้ที่เสียชีวิตเทื่อนี้
ในฝันนั่นน่ะ
ค่ะแล้วหลายๆคนนะคะก็มีการเว้ากันนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางด้านของนิลุยก็มีการเว้ากันนะคะว่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเฮาคิดมากเกินไปบ่นะคะแต่ว่าต่อมานะคะทางด้านของผู้จัดการนิลุยเพิ่นก็ฝันอีกผู้ใหญ่นะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปทำการแสดงอยู่หม่องนึงนี่ล่ะนะคะแล้วก็มีเด็กน้อยผู้ชายแล่นเล่นอยู่นะคะเพิ่นก็เลยเอิ้นถามว่าบักหลามาแล่นเล่นหยังอยู่นี่นะคะพอตาหันหน้ามาก็เป็น หน้าน้องท่อนนะคะก็เลยบอกว่าเด็กน้อยก็เลยบอกว่าบ่ไปไสดอกก็สิมาอยู่นำคือเก่านี่ล่ะนะคะซึ่งความฝันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มื้อนั้นเพิ่นก็บอกได้พ่อใหญ่เพิ่นบอกว่า บอสนะคะผมบ่มีหม่องสิไปนะคะขอผมอยู่นำแน่นะคะในความฝันที่ฝันถึงน้องท่อน
น้องท่อนว่าในฝันนั่น
ค่ะค่ะในฝันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ยขนคิงลุก
ค่ะ
ซึ่งก็ เป็นความเชื่อเนาะพี่น้อง
เป็นความเชื่อบ่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ
ซึ่งคนไทยก็ต้องยอมรับว่าเฮาเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ
ค่ะการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ
เรื่องบาปเรื่องบุญแม่น มีความเชื่อว่า พอตายไปมาเกิดเป็นลูกลูกตายไป ก็กลับมาเกิดใหม่อีก
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง
มันเป็นความผูกพันกันนะคะ
ลัก อืม
หลายๆคนตามความเชื่อของคนไทยชาวพุทธเนาะพี่น้องเป็นความผูกพันเมื่อจิตวิญญาณของผู้หนึ่งมีความผูกพันกับอีกผู้หนึ่งก็อาจสิมาเกิดเป็นภพเป็นชาติกันต่อไปจังซี่นะคะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่บ่สามารถที่สิพิสูจน์ได้นะคะก็มาบอกสู่กันฟังซื่อๆดอกพี่น้องแต่ว่าล่าสุดเนาะพ่อใหญ่เมื่อวานนี้เพิ่นมีการฌาปนกิจนะคะทางด้านของน้องท่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่จังหวัดยโสธรบ้านเกิดของเพิ่น
อืม อืม แม่น อืม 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 ซึ่งศิลปินก็ไปร่วมงานหลาย
ไป แมนค่ะ
ถึงผู้ใดบ่ได้ไปก็ได้ฝากเงินไปทำบุญกับน้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นจำนวนมาก
ไปทำบุญกับน้อง ค่ะบ่ว่าสิเป็นหญิงลีศรีชุมพลนะคะแล้วก็ทางด้านของบอยสิริชัยนะคะแล้วก็นายห้างทวีชัยนะคะของ
อืม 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 อืมใหม่พัชรีหมู่นี่
ค่ะ
แม่นเบิดซึ่งก็เป็น
ก็ร่วมหลายคน
ศิลปินฮู้ๆกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง กับเมื่อวานนี้ กับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าสร้อย
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันพีคแล้วมันกินหัวใจก็คือ ที่น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านได้ออกมาโพสต์เนาะพี่น้องว่า
ค่ะ
น้องทอดเอ้ยจังใดก็
มาเกิดเป็นลูกพ่อ
เป็น มาเกิดเป็นโลกพอเด้อ
ค่ะ
จังซี่นี่พี่น้องเฮ็ดเอาแฟนคลับ
ค่ะ
FC นี่น้ำตาไหลไปตามๆกัน
ค่ะ
ว่ากันว่าจังซั่น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทางด้านของแม่เตี้ยนะคะแม่เตี้ยแม่ของน้องทอนนะคะเพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าผู้ใดก็สิทำใจบ่ได้คือกันล่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อุบัติเหตุที่บ่มีผู้ใดที่สิฮู้ล่วงหน้านะคะบ่ได้มีการ
แม่นปัจจุบันทันด่วนเนาะอืม
ปัจจุบันทันด่วนนะคะแต่ว่า
แล้วก็
ค่ะทางด้านของแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเพิ่นก็
อืม
มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะก็ได้เว้ากับแม่เตี้ยแล้วล่ะว่าเพิ่นสิต่อไปนี่ก็คือว่าเพิ่นสิดูแลทุกอย่างนะคะดูแลทุกอย่างก็คือสิดูแลแม่เตี้ยให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่น้องนะคะ
อืม อืม อืมว่าง่ายว่าดูแลแทนน้องท่อน
ค่ะ
ซึ่งน้องท่อนนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ยังอนาคตอีกไกลเนาะล่ะเนาะเพราะว่า
อายุเพิ่ง 18ปี
อายุเพิ่ง 18ถือว่าเป็นต่อไปก็สิเป็นกำลังหลักในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องมาด่วนจากไปเว้าเรื่องนิสัยใจคอของน้องบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่
นิสัยดี
นิสัยดี
ค่ะ
เราเป็นคนบ่ค่อยปากค่อยเว้า
ค่ะ
ถ้าผู้ใดเอิ้นใส่หยังหรือว่าเราบ่ต้องเอิ้นใส่ก็ได้ขอให้แค่เรารู้ว่าผู้นั้นผู้นี้กำลังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็เข้าไปซอย
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งเนาะพี่น้องหลายๆคนก็เลย
ค่ะ
ฮักน้องท่อนหลายบุคลากรในวงถึงแม้ว่าน้องสิเพิ่งเข้ามาอยู่เด้เพิ่งเข้ามาอยู่ไอ้เมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเออ
ค่ะ มือเปิดวง ค่ะมือเปิดวงของแสงทองฟินแลนด์สำหรับฤดูกาลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่บ่ทันได้โดนพี่น้องแต่ว่าด้วยอัธยาศัยของน้องนะคะเป็นคนนิสัยเรียบร้อยแล้วก็เวลา
อืม อืม อืม
เพื่อนๆนะคะในวงต้องการให้ซอยเหลือหยังเพิ่นก็เต็มใจที่สิซอยถึงแม้ว่าสิบ่เป็นงานของเพิ่นโดยตรงนะคะแต่ว่าเพิ่นก็เต็มใจที่สิซอยเพื่อนร่วมงานนะคะก็เลยให้เฮ็ดให้บุคลากรในวงนะคะเพื่อนๆมีความเป็นมีความฮักนะคะเรียกว่าเป็นความผูกพันกับเพิ่นนะคะ
อืม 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 แม่น แล้วก็ซึ่ง ไอ้แม่เตี้ยเองนี่ก็อยู่กับไอ้วงแพรวพราวมา
ค่ะ
โดนแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นสมาชิกในวงเป็นคนในครอบครัว
ค่ะ ก็เฮ็ดงานอยู่กับแสงทองฟินแลนด์นะคะทางด้านของแม่เตี้ย
อืม แล้วก็พื้นเพเพิ่นก็เป็นคนยโสธร
ค่ะ
อีกต่างหาก ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของน้องนำ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ไอ้น้องนี่ไปสู่ สไปภพที่ดีนั่นน่ะเนาะพี่น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นฟ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทางด้านของแม่เตี้ยและก็แสงทองฟินแลนด์ทุกคนนะคะ
หรือว่า แม่นแต่ว่าหลายๆคน FC แฟนคลับก็ว่า ถ้าน้องท่อนมาเกิดเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านกับแพรวพราวอีหลี มันก็สิลดความเสียใจลงไปเนาะพี่น้องเฮาก็เอาใจซอยช่วยกัน
ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำเสนอในมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องก็เป็นความเชื่อที่บ่สามารถที่สิพิสูจน์ได้นะคะสำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิขอกล่าวลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ